สวัสดีค่ะ วันนี้ได้หัวข้ออ่าเน้นๆมาอีกแล้วนะคะ ฝรั่งขี้เหนียว ไม่ยอมให้กินอาหารไทย อุ้ยอยู่ได้ยังไงเนาะ <laughs> แต่ว่าแนวคิดนี้นะคะ พี่เข้ามาอยู่นานแล้วเนาะ ยายจ๋าก็เลยย้อนถามว่าเหตุผล พี่มาครั้งแรกๆ พี่ทำตัวยังไงนะคะ ก็กินง่ายอยู่ง่ายเนาะทำตัวที่ปรับตัวเราให้เข้ากับเขา ไม่ใช่ได้ดึงตัวเขาเข้ามาหาเรา นั่นคือสิ่งสำคัญที่เน้นเนาะ อ่า ที่เน้นนะคะ แล้วพูดว่าผัวขี้เหนียวเนาะ คนขี้เหนียวก็อาจจะมีจริงนะคะ แต่ยายจ๋ามองว่าฝรั่งเป็นคนที่ใช้จ่ายรู้จักคิดรู้จักแบ่งนะคะ เป็นสัดส่วน อันนี้จริงๆ อันไหนที่แพงเกินไปส่วนนี้แทนได้ ก็จะเอาตัวนี้มาแทน นี่คือแนวของสามียายจ๋าเช่นกันนะคะ แต่ว่ายายจ๋าเป็นคนที่มาถึงปั๊บเนาะ หาหม้อข้าวหา <laughs> นะ เราอยู่ไม่ได้ เราบอกสามีเราขาดอาหารไทยไม่ได้นะคะ แม้แต่วันเดียว อืม ถ้าเรานะ คิดว่าเขาขี้เหนียวเราต้องรู้สึกตั้งแต่สามเดือนแรกที่เรามา แต่เหตุผลทำไมถึงเป็นอย่างนั้น สามเดือนแรกที่เรามา เรา เราปรับตัวเข้าหาเขาจนเขาชิน เขาคิดว่าเออนี่เขา อ่า เมียอยู่ได้ ทีนี้ฝรั่งพอเคยชินเนาะ กับสิ่งที่ตัวเองได้ ใช่ไหม นานๆเข้ายากที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ อันนี้คือความจริงของฝรั่ง ถ้าเราคิดจะมาอยู่เมืองนอกสายฝอมาใหม่ๆขอแนะนำเลย หนึ่ง อาหาร อย่าตามใจ อยากกินปลาร้ากินตั้งแต่แรกนะคะ เขารักเราอยากให้เรามายังไม่ทันได้แต่งงาน เขาย่อมเอาใจเราทุกอย่าง ถูกไหม มาแล้วก็เช่นกันนะ เราต้องบอกเลยว่าชีวิตฉันคือคนไทย อืม เราไม่ได้กินทิ้งกินขว้างเหมือนอยู่เมืองไทยนะจริงๆเนาะ อาหารที่เราซื้อมาเนี่ยไม่มีการทิ้งกันขว้างนะคะ เหมือนกะเพรากำนึงเรากินไม่หมดเนี่ย เราทำปั๊บเราก็ต้องห่อแล้วเข้าตู้แข็ง อ่า มีวิธีเก็บจริงๆเลยนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เข้าใจนะคะ ทั้งฝรั่งทั้งคนไทยเลย อาหารไทยมันแพงกว่า ถ้าเราซื้อบรอกโคลีลูกนึงของเขาที่นี่ก็ประมาณยูโรกว่าๆ แต่ถ้าเราซื้อมะเขือแพ็คนึงของไทยก็เกือบสี่ยูโร สี่ห้าลูกนะคะ เนาะ กะเพราแต่ละกำก็ตีราคาเข้าไปเลยสามยูโรกว่า อะไรประมาณนี้นะคะ มันก็จะฝรั่งเขาก็จะมองโห แล้วทีนี้ความไม่เคยชินตั้งแต่แรกเขาก็จะมีปัญหา เพราะเรายอมเขาตั้งแต่แรกนะคะ หันมองคิดดูว่าฝรั่งขี้เหนียว หรือฝรั่งรู้จักใช้เงินนะคะ แต่ถ้าเรื่องขี้เหนียวกับครอบครัวพี่น้องของเรานี่เอาตายเลยอย่ายอม อืม ยังลูก พี่น้องเจ็บป่วยหรือว่าพ่อแม่เจ็บป่วยแล้วไม่มาเสริมช่วยตรงนี้ บอกเลยสิ่งนี้ไม่ยอมนะคะ จะมาเหนียวไม่ได้ ชีวิตเรามาอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือครอบครัว คิดจะมาเลี้ยงดูแต่เรา ไม่เอาครอบครัว ยายจ๋าขอบอกเลยว่าอย่าเอานะคะ เรามีโอกาสเลือก เรียนรู้ เปิดเผย และพูดออกจากใจทุกเรื่องตั้งแต่เริ่มต้นที่จะมาใช้ชีวิตเมืองนอกนะคะ ยายจ๋าขอแนะนำเนาะ เพราะหลายๆคนที่เจอปัญหายอมตั้งแต่แรก แล้วคิดว่าอยู่นานไปแล้วค่อย พัฒนาหรือว่าดึงเขาปรับเปลี่ยนยาก แต่ก็มีไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ ความโชคดีไม่เหมือนกัน แล้วเราจะเป็นคนนั้นไหมอะนะคะ สู้ดี สู้ดี ทุกเรื่องที่เราต้องการ ตอนเราช่วงโปรโมชั่นเขาเรียกว่าเนาะ เขารักเราอยากให้เราแต่งงาน อยากให้เรามานะคะ ช่วงนี้เปิดใจพูดทุกเรื่อง คุณจะขี้เหนียวหรือคุณจะทำอะไรฉันไม่แคร์ ส่วนฉันฉันต้องได้ อ่า อันนี้คือนิสัยของยายจ๋านะคะ พูดเลยมันจะดีแก่ตัวเรานะคะ ครอบครัวฉันคุณต้องดูแล เพราะเรายอมที่จะมาอยู่กับเขานะคะ แต่สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่การตกลงกันเนาะ นี่คือหัวใจสำคัญ อย่าใจร้อนนะคะ เนื้อคู่เรา ถ้ามีบุญวาสนาเราต้องเจอคนดีแน่นอน หลายๆคนใจร้อนผิดพลาด พอมาอยู่ไม่นานก็เลิกลากัน บางคนเจอปัญหาใหญ่ย่ำแย่นะคะ บางคนก็ได้กลับเมืองไทยไปเนาะ อันนี้พูดถึงเกี่ยวคนที่อยู่ใกล้ตัวยายจ๋าเลยนะคะ แล้วบางคนก็มีลูกมีเต้าแล้วจนถึงปัจจุบันนะคะ ยายจ๋ามองว่าสามีไม่ได้ขี้เหนียว แต่เขาชิน กับการที่เราตามใจ เขานะคะ กินง่ายอยู่ง่าย สามีกินอาหารฝรั่งก็กินกับอาหารฝรั่งสามีด้วย อันนี้ฝรั่งเขาก็ไม่ผิดนะคะ คนไทยเราก็ไม่ผิดเพราะความใจดีของเรามันทำให้เราอึดอัดเอง พออยู่นานเข้าคิดว่าจะปรับเปลี่ยน แต่เป็นไปไม่ได้ ทีนี้เราก็ต้องทนเนาะ เพื่อลูกเพื่อครอบครัว เพราะสิ่งร้ายอย่างอื่นเขาก็ไม่มีนะคะ นี่ก็เป็นจุดหนึ่ง แต่การทนของคนไทย ยายจ๋าบอกเลยว่า เรามี limit นะคะ ให้มี limit พูดจริงๆ ยิ่งเราอายุยังไม่มาก เรายังมีโอกาส อย่าให้เสียเวลายันแก่เฒ่า หกสิบ กว่าปีแล้วมาเลิกกันกับหลายๆคน เราช้ำใจนะคะ ช้ำใจ เออ แล้วมาพูดว่าโห ขี้เหนียวกูก็ยอมอยู่มาด้วยตลอด อ่า พอมาแก่แล้วกลับมาเลิกลากันแล้วเราไม่มีอะไร อันนี้ก็มีตัวอย่าง เพราะฉะนั้น เราต้องสร้างนะคะ คุณค่าให้เขาเห็น การที่อยู่ที่นี่เรามีโอกาสมีงานทำเรามีโอกาสหาทางออกให้กับตัวเองด้วยตัวเรานะคะ หลายๆคนอาจจะบอกว่าฉันโชคดีมีสามีเลี้ยงดู นะคะ อันนี้ก็ดีใจด้วยเนาะ แล้วก็ขอให้โชคดีตลอดไปนะคะ ยายจ๋าก็ดีใจกับพี่ๆหลายๆคนเนาะ ความโชคดีมันแตกต่างกัน เขาเรียกว่าบุญวาสนานะคะ มันมีแตกต่างกันเนาะ อันนี้หัวใจสำคัญนะคะ ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ เราจะต้องเข้มแข็ง สำหรับคนที่ไม่โชคดีนะคะ วันนี้เราก็จะต้องสู้ต่อไป โอกาสเป็นของเราเสมอ ถ้าเราเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ วันนี้เขาเรียกว่ายังโชคดีไม่เพียงพอ หรือเจอปัญหาแย่ๆ ก็เปิดโอกาสรับความโชคดีใหม่ ชีวิตเรามีไว้เดินหน้า ทุกอย่างถ้าเราวางแผนมาตั้งแต่แรก พูดและเปิดใจกับเขามาตั้งแต่แรก เขายอมรับเราได้ เรามา แต่ถ้าเขายอมรับเราไม่ได้ เราต้องคิดถึงตัวเราให้มากกว่านะคะ ไม่อยากให้เดินมาแล้วผิดพลาดร้องไห้นะคะ เจ็บใจเนาะ บางคนถึงกับทำร้ายตบตีกันก็มีในยุโรปนะคะ นี่คือชีวิตเมียฝรั่ง ในต่างแดนชีวิตจริงที่ใครๆอิจฉานะคะ ที่ใครๆอิจฉาเนาะ ที่ใครๆคิดว่า เมียฝรั่งสบายนะคะ มีใครบ้างที่จะมาเล่าความจริงให้ฟังเนาะ แต่ยายจ๋าขออนุญาตพี่ๆทุกๆคนเพื่อที่จะเอามาส่งแนวทางถึงสาวๆสายฝอที่เริ่มต้นเนาะ ไม่ว่าคุยกับผู้ชายทางแอปหรือไปเจอทางเมืองไทยก็ตามนะ แผนการแรกของเราอย่าลืมนะคะ ตัวจริงโชว์ความรู้สึกจริงๆ พูดความจริงในความรู้สึกของเรา เขารับเราได้ เขารักเราในแบบตัวเราแน่นอน แต่ถ้าเรายอมหรือเอาใจ ฝรั่งจนมากไป พอมาอยู่ที่นี่แล้วเปลี่ยนแปลงไป ลำบากคนที่ลำบากคือเรานะคะ น้อยคนที่จะสมใจเนาะ น้อยคนอดทน อดทนหลายปีแล้วสามีดีกลับขึ้นมา อันนี้ก็มีนะคะ ในกลุ่มเพื่อนของยายจ๋าเองเนาะ หลายคนอดทน ผลสุดท้ายก็ไปไม่รอด นะคะ ก็มี พอเราอยู่นานนิสัยเราเปลี่ยนแปลง หรือเรามาพูดสิ่งที่ในอกเราเก็บไว้มานาน ฝรั่งรับไม่ได้ นะคะ ฝรั่งรับไม่ได้ เนาะ เราต้องเป็นตัวจริงมาตั้งแต่แรกแล้วตัวเราเองจะมีความสุข การที่เราจะมาอดทนอะไรนานๆ จริงๆแล้วเราทำได้ไม่นานเนาะ เราจะทรมานหัวใจเราไปทำไม ใช่ไหม เรามาอยู่ตรงนี้เพื่อเขา แล้วก็มาสร้างอนาคตเพื่อดูแลครอบครัว สิ่งที่เราทำเราควร พูดทุกเรื่องให้คนที่เรารักเข้าใจนะคะยิ่งช่วงโปรโมชั่นมาใหม่ อันนี้เป็นจุดสำคัญอย่าเกรงใจอย่ากลัวนะคะเพราะนั่นคือเป็นโปรโมชั่นอย่างดีที่เราเปิดใจพูดได้ทุกอย่าง พออยู่นานไป เปลี่ยนแปลงยากนะคะเปลี่ยนแปลงยากเนาะนี่คือจุดอ่าพีซเลยเขาเรียกว่าจุดอ่าเริ่มต้นสายฝอที่อยากให้ตัวเองนะคะ มีความหวังมีความสุขเนาะมีความภูมิใจในตัวเองและให้สามีรักในแบบของเราและรักครอบครัวเราพูดตั้งแต่แรกนะคะถึงจะขี้เหนียวขนาดไหนถ้าเขารักเราเขาก็ต้องยอมจกยอมให้ยอมจ่ายเพราะเขารักเราอืมน้ำใจของฝรั่งยายจ๋าชอบอย่างหนึ่งมากๆเลยคือ อ่าถ้าเขารักเราแล้วเขายอมรับข้อเสียของเราได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็ยอมรับสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบถ้าเราเปิดใจตั้งแต่แรกนะคะเนาะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สายฝอที่คิดจะเดินมาหาผัวฝรั่งควรคิดนะคะไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคนเด่นคนดีที่จะเปลี่ยนแปลงเขาได้ในเวลาอ่าเขาเรียกว่าให้เวลา เอาเวลามาท้าพิสูจน์เอาเวลามาเปลี่ยนแปลง ยาก พังมากันเป็นแถบๆนะคะเนาะแต่คนที่พูดเปิดใจมาตั้งแต่แรกนี่คือความสำเร็จนะคะนี่คือความภูมิใจและทำให้ทุกๆคนยิ้มได้ถึงแม้จะเลิกลากันมันก็ยังรู้สึกว่าคือตัวเรา แต่มีอย่างหนึ่งนะคะคนไทยในเมืองนอก ยายจ๋านี่ภูมิใจเลยคนเก่งยายจ๋ามองนะคะแม้กระทั่งคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือคนเลิกลากับสามีคนมีงานทำที่นี่ค้ำประกันตัวเองได้และอยู่ดูแลครอบครัวนะคะที่นี่แล้วยังมีเงินส่งดูแลครอบครัวทางเมืองไทยได้ด้วยตัวเองมากมาย เนาะ เพราะฉะนั้นเราเท่านั้นนะคะเราเท่านั้นที่จะเลือกอยู่แบบไหน ในเมืองนอกนะคะเราจะอยู่เป็นคุณนาย ถ้าเรารู้จะเก็บ ไว้เพื่ออนาคต เนาะ ที่เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อ่าตรงนี้ก็ดีไปนะคะเนาะแต่ถ้าเราอยู่เป็นคุณนายคิดว่าสามีเลี้ยงเรายันตายแต่พอถึงเวลาพลาดขึ้นมา ย่ำแย่นี่ก็มีอยู่เยอะ นะคะเนาะอยากเป็นกำลังใจทุกๆคนนะคะยายจ๋าก็ไม่ได้เลิศหรูนะเป็นอีแจ๋วทำงานโรงแรมแต่ยายจ๋าขอบอกเลยวันนี้ยายจ๋ามีความสุขมีสามีมีครอบครัว นะคะดูแลครอบครัวทางเมืองไทยได้นะคะไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเราก็ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะเพราะยายจ๋าอยู่ที่นี่ก็เข้ามาสิบเก้าปีนะคะมีงานทำมีสวัสดิการมีอ่าอ่าเขาเรียกว่าสวัสดิการคุ้มครองตัวเรา อ่ะอันนี้คือสิ่งยึดมั่นและเป็นสิ่งภูมิใจให้กับตัวเอง และเป็นสิ่งที่สามีภูมิใจเช่นกันนะคะเนาะจริงๆแล้วความรักครอบครัว จะบอกว่าเงินไม่สำคัญมันก็ไม่ใช่นะคะแต่ถ้าเราสร้างไปด้วยกันแล้วเข้าใจกัน อ่าตัวเราและเขาก็มีความสุข ทำความสุขทุกๆวันเนาะให้มีรอยยิ้มเนาะเราอย่าคิดไปไกลถึงวันข้างหน้านะคะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้เรายังยิ้มได้ก็สู้กันต่อไปแต่เราก็ต้องวางแผนชีวิตให้กับตัวเองว่าถ้าล้ม เราก็ต้องดูแลตัวเองได้นะคะในต่างแดน ยิ่งยายจ๋านี่ยายจ๋าจะต้องทำตัวให้เข้มแข็งมากมายนะคะเพราะยายจ๋ามีลูกมีหลานนะคะมีครอบครัวอยู่ที่นี่ เนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะขี้เหนียวนะคะขี้เหนียวแบบไหนลองไต่ตองดูขี้เหนียวหรือว่าเขารู้จักใช้เงินตรงนี้เราก็ต้องย้อนมองสามีนะคะของเราเนาะคลิปนี้ยายจ๋าก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามยายจ๋าจากเบลเยี่ยมอีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ